ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนพลก่อฐานะ ผมเป็นประธานหลักสูตรปริญญาเอกครับ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต นวัตกรรมการจัดการอยู่ที่วิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา branding ผมครับ นักสู้วิกฤตครับ ผมเป็นนักธุรกิจมาก่อนผ่านประสบการณ์มาทั้งเป็นลูกจ้างอาชีพเบอร์ต้นๆขององค์กรขนาดใหญ่ แล้วก็มาเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ แล้วก็ล้มล้มละลายลงมาตอนต้มยำกุ้ง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ กลับมาเลี้ยงสือ แล้วมาเป็นประธานหลักสูตร แล้วก็มาแบ่งปันความรู้ในฐานะประธานหลักสูตรให้กับนักศึกษาทุกท่านที่มาร่วมในการเรียนหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต นวัตกรรมการจัดการนี้ครับ เราก็แบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็สร้างหลักสูตรที่จะสร้างบุคลากรผู้นำของประเทศให้มีคุณค่า รู้จักการทำงานที่มันมุมมองบวกครับไม่กลัวความยากลำบากไม่กลัววิกฤต สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคเอาชนะวิกฤตได้ แล้วก็มีส่วนร่วมกันสร้างสังคมให้มั่นคงยั่งยืนและมีจริยธรรมครับ
ครับสวัสดีครับ ผมทรงพลเทพนำสมนัสนะครับ เป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจ Energy Solution จากบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนนะครับ หรือ โอ อาร์ นะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มีโอกาสมาบรรยายในหลักสูตรนวัตกรรมและการจัดการของมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ ทีนี้ตอบคำถามที่ว่า นวัตกรรมทางด้านพลังงานคือเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ต้องต้องยอมรับนะครับว่าในมิติของเรื่องพลังงานเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ทุกคนมองว่าเป็นเชื้อเพลิงที่มีการปลดปล่อยของเสียนะครับ พวกทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของ โอ อาร์ เองเนี่ยเราจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการจัดหาเชื้อเพลิงหรือพลังงานนะครับ เพื่อมาตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคที่เป็นครัวเรือน หรือผู้บริโภคที่เป็นอุตสาหกรรมนะครับ พลังงานที่พูดถึงนวัตกรรมที่พูดถึงก็คงเป็นในเรื่องของพลังงานใหม่ๆ เชื้อเพลิงทางเลือกที่สะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ รวมถึงการนำเรื่องของตัว เอ ไอ นะครับ เรื่องของอินเทอร์เน็ต เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ เพื่อจะเข้ามาช่วยให้กระบวนการใช้พลังงานเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันจะส่งผลไปถึงการที่จะทำให้ผู้บริโภคหรือโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยประหยัดเชื้อเพลิง แล้วก็ลดการปลดปล่อยคาร์บอนออกสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ แล้วผมก็อยากจะทิ้งท้ายไว้นะครับ ว่าในเรื่องของนวัตกรรมพลังงานเนี่ยต่อจากนี้จะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ มากๆในอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงนะครับ อุตสาหกรรมพลังงานนะครับ เพราะเราต้องไม่ลืมว่าในปัจจุบันเนี่ยเราเองก็มีส่วนนะครับที่จะต้องใช้แล้วก็ปลดปล่อย แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักกันให้เยอะๆนะครับ ว่าจะหาวิธีการอะไรเปลี่ยนแปลงกระบวนการอะไร เชื้อเพลิงใหม่ๆอะไรได้บ้างนะครับ ที่จะนำมาเพื่อใช้ที่ทำให้สิ่งแวดล้อมนะครับ สามารถคงอยู่และดำรงอยู่สืบต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเรานะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อนางสาวรัตินันท์วงศ์วัชรานนท์นะคะ ชื่อเล่นจีจี้ก็ปัจจุบันทำงานเป็นนักลงทุนสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความยั่งยืนแล้วก็ corporate communication นะคะ มีประสบการณ์กว่า สิบสี่ ปี ก็วันนี้ดีใจมากที่ได้รับเกียรตินะคะ มาร่วม panel นะคะ speaker ให้กับคณะคณะนวัตกรรมของนักศึกษาปริญญาเอกของที่ราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ก็หลังจากที่ได้เจอเพื่อนๆที่ร่วมเรียนนะคะ แล้วก็เจออาจารย์ประจำคณะก็รู้สึกว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะเป็นการเรียนการสอนที่อบอุ่นมาก แล้วก็เหมือนกับเป็นทุกคนมีความเป็นกันเองมากๆ ก็รู้สึกว่าถ้าถ้าได้ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในคณะนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ก็ได้รับเชิญนะครับให้มาร่วมขึ้นเวทีเสวนานะครับในมิติของภัยไซเบอร์นะครับแล้วเราจะป้องกันตัวเองอย่างไรนะครับก็จริงๆเนี่ยภัยในโลกออนไลน์เนี่ยปัจจุบันเนี่ย มันเยอะขึ้นมากนะครับด้วยเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้านะครับโจรเองก็พยายามหานวัตกรรมใหม่ๆในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเป็นเครื่องมือนะครับผ่าน รูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อสังคมออนไลน์นะครับหรือเว็บไซต์ต่างๆที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงนะครับก็จะมาแฝงตัวเป็นมิจฉาชีพนะครับทั้งหลอกให้รักหลอกลงทุนนะครับหรือกระทำความผิดอื่นหลอกให้ถ่ายคลิปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาครัฐเนี่ยต้องเรียนว่าทำเต็มที่นะครับเครื่องมือที่โจรพวกนี้ใช้เนี่ยหนึ่งการสื่อสารสองคือเงินนะครับการสื่อสารเนี่ยกสทชนะครับแล้วค่ายโทรศัพท์มือถือต่างๆก็พยายามที่จะหามาตรการในการป้องกันในส่วนของเรื่องเงินเนี่ยนะครับสำนักงานปปงธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็พยายามที่จะจำกัดนะครับ จะทำอย่างไรนะครับบัญชีม้าจะจับจะปิดจะอะไรนะคือทุกอย่างมีมาตรการหมดปัญหาสำคัญก็คือตัวพี่น้องประชาชนเองก็ต้องมี ภูมิคุ้มกันนะครับต้องรู้เท่าทันสื่อ มิจฉาชีพในโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าเขาจะใช้รูปแบบไหนใช้มุกแบบไหนนะครับเราต้องรู้เท่าทันเพื่อที่ไม่ตกเป็นเหยื่อครับ
ในหลักสูตรของการจัดการศึกษาทุกหลักสูตรการสัมมนาเป็นหัวใจสำคัญค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราจะได้มีโอกาสรับฟังผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านที่จะมาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ร่วมกัน
ก่อนอื่นผมต้องขอแก้ข่าวไปนึกว่าเขาเป็นนักข่าว พอดีเห็นเขาสวยมากแล้วก็พูดเก่งก็นึกว่าเขาเป็นนักข่าว โอ้เป็นรองอธิการนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งเลยว่านักศึกษาเรา active มากรุ่นนี้นะครับ แล้ววันนี้เราก็ เป็นมีโอกาสได้ วิทยากรพิเศษมาสามท่านนะครับ สามท่านเนี่ยขาดตำรวจยังไม่มาถูกไหม อืมวงวัชรนนท์ครับ เป็นวิทยากรอีกคนหนึ่ง ก็เป็นศาสตราจารย์ดรชัยชนะกร นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิยมนะครับสุวรรณเดช พัฒนธาดา มีอาจารย์คนไหนเราไม่ได้แนะนำสดา โอเคมีใครอีก เอ่อมีใครอีกอาจารย์เรารุ่นสามสิบสอง นะครับ ผมก็ ดีใจเล็กๆแล้วก็ชวนคนอื่นมาเรียนเพิ่มเราได้พลตรีครับธรรมนูญไม้โพ มาเรียนมีส่วนร่วมกันสร้างคอนเทนต์ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาถูกเชิญไปไปจอยทำหลักสูตรให้ทหาร นะครับมาเรียนโทเรียน
ศูนย์นะคะโทรมาจากบริษัทพัสดุข้ามประเทศของปลอมสี่ของจริงหนึ่งคือสิริวัฒน์กู๊ดอีนัฟ ถามว่าผมเป็นตำรวจผมทำอะไรได้ ผมเตือนประชาชนนะครับเวลาโดนปลอมสามแจ้งแจ้งความ
สมมุติว่า message มันจะมาในในหลายรูปแบบ เช่นแบบพัสดุคงค้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้กดใช้เป็นประจำละกันเมนชื่อชื่อแอปพลิเคชัน Who's Call อะค่ะอ่าลงไว้ คือต้องบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยชีวิตได้เยอะมากเวลาที่มีคนโทร
หารแพ็กเกจเที่ยว มันจะลำเลียงใส่ถาดมาให้เราโดยที่ลำเลียงของที่มันไม่ใช่เรื่องจริงแม้กระทั่งแจ้งความออนไลน์สมมุติเราเราโดนหลอกเรา search ดูใน Google มันรู้แล้วว่าเราเนี่ยเป็นผู้เสียหายแล้ว ทันที Facebook ก็ลำเลียงเพจปลอมมาให้เลยศูนย์ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนู่นนี่นั่นนะครับเพราะประเทศไทยเนี่ยอยู่ rank ระดับต้นๆของโลกเลยนะครับ Facebook เกือบห้าสิบล้านบัญชีนะครับแล้วก็ไล่ลงมา TikTok YouTube นะครับคนเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์เยอะนะครับแล้วหมายเลขโทรศัพท์ของเราเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยผมดูจากข้อมูลจากกสทชเนี่ยเกือบหนึ่งร้อยสามสิบล้านเลขหมายครับนั่นคือคนเข้าถึง อุปกรณ์สื่อสารด้วยนะครับแล้วมาอยู่กับเราตั้งแต่ตื่นนะครับอีกอันนึงคือเงิน ถ้าเงินไม่มีเงินบัญชีม้าไม่มีทางได้เงินจากเราเพราะเราไม่จะโอนให้ใครใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาวุธสามอย่างของมันเนี่ยมันก็พยายามที่จะทำแล้วก็ผลิตนวัตกรรมใหม่ๆนะครับเข้ากับ วิชานี้เลยนะฮะ เป็นนวัตกรรมโจร มีอัพยอดด้วยมีประชุมเร่งรัดยอดเฮ้ยทำไมเดือนนี้ลูกค้าไม่ค่อยเชื่อเลยวะ คุณขอมันวิดีโอคอลเลย นี่คือสิบปีก่อนนะพวกนี้จะบ่ายเบี่ยงกล้องเสียมีอินเทอร์เน็ต แต่ปัจจุบันน่ะวิดีโอคอลเหรอเดี๋ยวจัดให้เพราะมันมี เอ ไอ ใช่ไหมฮะเตือนไม่ได้แล้ว
ทำงานในคาเฟ่อเมซอนให้คลิกลิงก์นี้เข้าไป บางทีพอเรามีทีมที่คอยตรวจสอบแล้วก็รู้รู้เร็วก็จะรีบออก message มาแก้นะครับ
ทางด้านไซเบอร์ซึ่งเป็นเรื่องซีเรียสมากนะครับอยู่แค่ปลายนิ้ว ซึ่งอันตรายยิ่ง ยิ่งกว่าอาชญากรรมทั้งหลายแหล่ที่เกิดยังห่างตัวนะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับวิทยากรทุกท่านนะครับ
ข่าวดีดี กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง